คู่แฝดน้อย จิ๊ดลิด แม่ตั้งชื่อให้น้องแฝดคู่ใหม่แล้วนะคะ ถุงเงินกับถุงทองนะคะ ผู้ชายชื่อถุงเงิน ผู้หญิงชื่อถุงทอง อันนี้จี๊ดจี๊ด <laughs> น้องโทน เอาแม่เหมียวกินด้วยไหมเอากินไหมแม่เหมียว แม่อยากพา คู่แฝด กับ จี๊ดลิดไปตรวจสุขภาพจังเลยค่ะ จะได้ทำวัคซีน ถ้าเกิดว่า มีพ่อพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดเมตตาเด็กๆให้เด็กๆได้ทำวัคซีนก็โทรหาแม่ได้นะคะหรือว่าแอดไลน์แม่ก็ได้นะคะ อยากจะแบบคือดูวัยแล้วเขาน่าจะถึงวัยอะที่จะทำวัคซีนนะคะแต่ว่ามันก็ต้องตรวจสุขภาพก่อนเนาะ และยิ่งเขาเป็นแมวจรด้วย จี๊ดนี่มาอยู่ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย ตัวนี้โตขึ้นเยอะจี๊ดนั่นสองเดือนครึ่งได้แล้วแหละ แต่อันนี้น่าจะประมาณสองเดือนอะคู่แฝดเนี่ย เออแม่มีข่าวดีจะแจ้ง เอฟ ซี นะคะ เมื่อเช้าอะหมอที่เป็นผู้ดูแลน้องหูพับอะโทรมาบอกว่า น้องก็อาการดีขึ้นจากวันแรกคือห้าสิบห้าสิบแล้วนะคะ ก็สักประมาณถ้าไม่มีอะไรแทรกซ้อนอะนะคะวันศุกร์เนี่ยน้องก็น่าจะกลับมาบ้านได้แล้วค่ะคือมาให้แม่ดูแลต่อที่บ้าน เพราะว่า วันนี้หมอจะทำการเขาเรียกว่าอะไรตรวจเลือดซ้ำ ก็ดูว่าวันก่อนที่เลือดเขาจางเยอะมันดีขึ้นหรือยังคือถ้าดีขึ้นแล้วอ่ะ อืมให้น้องไอตัวเท่าตัวใหญ่ก็มากิน ถ้าเกิดว่าวันนี้ เอ่อไม่มีปัญหาเรื่องเลือดแล้วอะวันศุกร์นี้ก็ไปรับน้องกลับได้อะค่ะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีอะนะคะ อันนี้ไกอยากกินเสร็จมาแต่งตัวอยู่บนแม่มันนี่แหละ ไอ้ขู่น้องเรา ขู่น้องทำไมอะคะ ขู่น้องทำไมคะ ฮะขู่น้องทำไม ถุงเงินบอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้ว ว่าพ่อแม่แม่ครับ เมตตาให้หนูได้ไปตรวจสุขภาพได้ทำวัคซีนด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งตัดยอดค่ารักษาน้องหูพับไปห้าพัน สงสารคนที่ช่วยจังแล้ว นั่นแหละแม่ก็ว่าเออพอได้ยินหมอพูดถึงนั้นก็รู้สึกดีใจนะ มันคือมันเป็นแนวโน้มที่ดีสัญญาณที่ดีเนาะ เหลือชุดเล็กๆเนี่ยที่ยังต้องบริบาลกันอีก ค่อยๆทยอยหาบ้านไปทีละตัวสองตัว ตัวไหนที่ไม่ได้บ้านก็ดูแลกันไป ตัวไหนได้บ้านก็ดีไป